ค่ะ
มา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 นั่งมาเห็นหน้ากันมา
วันนี้ก็ท่านพลอากาศตรีนะคะณัฐอรรถนะคะ
มา
ถวิลหวังนะคะก็
ครับ
จะได้
ครับ ก่อนอื่นนะครับผม
อ่า
นายลิขิตเชื้อวงแข็งนะครับ ผู้ใหญ่บ้านบ้านกกตูมหมู่ที่1นะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับนะครับ ท่านประธานที่ปรึกษา คณะทำงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ด้านกฎหมายของประชาชน วุฒิสภา ท่านพลอากาศตรีณัฐอรรถถวิลหวังพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่งครับ ปรบมือเลย
ครับครับ
ครับก็คือมื้อนี้นะครับ ผมก็ได้รับประสานนะครับขออนุญาตในฟิล์มนะครับ ครับมื้อนี้นะครับเราได้ทางสวนะครับเพิ่นมารับเรื่องร้อง เกี่ยวกับ ปัญหานะครับเพิ่นมาปัญหาของชุมชนเฮานะครับ ซึ่งก็ หนึ่งที่เพิ่นหนึ่งในปัญหาที่เพิ่นนำเสนอก็เกี่ยวกับที่ทำกินของเฮานะครับ ซึ่งก็ผมก่อนอื่นก็ผมจะทางท่าน สวนะครับได้นำ ที่ท่านเดินทางออกมารับเรื่องครั้งนี้นะครับวัตถุประสงค์จากนั้นก็ผมจะเรียนพี่น้องประชาชนได้รับทราบ ก็กราบเรียนเชิญครับ
ครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เอาสวัสดีนะครับเด้อ พี่น้องทั้งหลาย <laughs> ผมก็ เป็นลูกอีสานคนอุบล ดีใจที่ได้มาพบพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ อัน ฟังแล้วก็คือสิเข้าใจกันอยู่เนาะ
ครับ
ภาษาสกลกับภาษาอุบลมันก็สิ ฟังได้อยู่ ดีใจครับ มาเห็นนั่น พ่อแม่พี่น้องนี่ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ แต่ว่า ภายนอกยิ้มแย้มแจ่มใสภายในก็ คือสิทุกข์ใจอยู่แต่ข่าวว่าสกหนึ่งที่เฮาครอบครองอยู่ปัจจุบันนี้แล้วเอาไปออกโฉนดบ่ได้มันมีปัญหามันมีอุปสรรค ก็มี พ่อแม่พี่น้องอีกส่วนหนึ่ง รู้จักกันกับผมนี่ล่ะ เพิ่นก็เลยไปเว้าให้ฟัง แล้ว ผมนั่น แนะนำตัวเด้อพลอากาศตรีณัฐอรรถถวิลหวัง เป็นประธานคณะที่ปรึกษา คณะทำงาน ร้องทุกข์ของประชาชน ทางกฎหมาย ถ้าภาษากลางเขาก็เอ่นว่า คณะทำงานรับเรื่องราวร้องทุกข์ทางกฎหมายของประชาชน คณะนี้เป็นของวุฒิสภาเขาก็ตั้งขึ้นมา เป็นคณะเดียว ที่วุฒิสภา หรือเขาเรียกว่าสภาสูงน่ะเป็นคณะเดียว ที่ตั้งขึ้นมารับเรื่องเล่าร้องทุกข์ แต่ว่า คณะกรรมาธิการของ วุฒิสภานี่มีอยู่27คณะเขาก็มี แต่ละคณะรับเรื่องเล่าร้องทุกข์ไป แต่คณะนี้ รับทุกเรื่องที่ประชาชนมีความทุกข์รับแล้ว ก็ต้องมา เยี่ยมมายามมาคุยนำปัญหามันเป็นอย่างไร ขณะเดียวกัน คณะนี้ สิทำงานเชิงรุกสิบ่นั่ง อยู่ในกรุงเทพสิบ่นั่งอยู่ในสภา ถ้าพี่น้องมีทุกข์อยู่ไสก็สิออกไปหาออกไปถาม เพราะว่าพี่น้องสิได้บ่ ทรมานในการเดินทางไกลไปกรุงเทพนะครับ แล้วผมก็มี หมู่มีพวกมีท่านอาจารย์ธนดิตบุญรักษาอาจารย์ปานี่เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย เป็นที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย บัดนี้เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็ มีกฎหมาย ไว้ข้างหลัง ไว้พึ่ง ไว้พิง เฮ็ดหยังก็ให้มันถูกต้องเพราะว่าสมัยปัจจุบันนี่มันเป็นสมัย ยศ สมัยปัจจุบันนี่เป็นสมัยที่ กฎหมาย กับ ความเป็นอยู่นี่มันไปคู่ขนานกันมันไปนำกันนะครับ บัดนี้มื้อนี้ก็ย้ำสิมาฟังว่าพ่อแม่พี่น้องมีทุกข์จังได เรื่องที่ทำกินเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย ได้ข่าวมาว่า เป็น100 ปีแล้ว มีแต่สคหนึ่งแต่ว่าบ่ได้โฉนด บ่ได้โฉนด จักเทื่อ ถ้ามันได้โฉนดแล้วมันก็สิ ตกทอดถึง ลูกหลานได้ เอาไปทำประโยชน์ได้ ก็เลยอยากสิถามมันผู้ใหญ่บ้านนะครับว่ามันเป็นจังไดน้อเรื่องราวมันเป็นจังได ครับเชิญครับเชิญ
ครับก็ เกี่ยวกับ ที่ดินนะครับปัญหาของกกตูม นะครับก็คือ บางส่วนนี่ ได้สคหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่งก็ออกให้ประมาณ ปีพ.ศ. 2497ครับ
โอ้97
ครับ97 กับช่วงปี 2552 53 นะครับ ซึ่งทางรัฐบาลเพิ่นสิประกาศว่าเป็นปีสุดท้ายที่ ทาง สำนักงานที่ดินนะครับ เพิ่นสิรับรองเอกสารเรื่องสคนี่
ครับ
ว่าเป็นเอกสารที่สามารถที่ยื่นออกโฉนดได้นะครับ
ครับ
ซึ่งก็ทางผมก็ได้ประชาสัมพันธ์ประกาศให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ ไปยื่น
ครับ
ครับยื่นเรื่อง
อ๋อ
ครับไป
ประชาสัมพันธ์แล้ว
ขอคัดสำเนาจากอำเภอนะครับ
ครับ
แล้วก็ไปยื่นต่อสำนักงานที่ดินจังหวัด หลังจากนั้นนะครับ เพิ่นก็ส่ง เจ้าหน้าที่นะครับออกมาสำรวจรังวัด นะครับ รังวัดเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าหลังจากรังวัดแล้วนะครับก็เรื่องก็เงียบไป
อ๋อ
เงียบ ที่นี่ก็มี ตัวแทนของชาวบ้านนี่นะครับเพิ่นได้ เฮ็ดหนังสือไป เป็นสภานี่แหละครับ
ครับอ๋อได้ลอง
ครับ
สภา
ไปนะครับ ขอให้รับทราบว่าเรื่องที่ทางหมู่บ้านขอยื่นออกโฉนดไปถึงไหนแล้วติดขัดอยู่หม่องใดนะครับ ซึ่งก็ได้รับคำตอบเพิ่นแจ้งมาว่า มันก็ติดขัดอยู่หลายอย่างอยู่นะครับ เพราะว่า พื้นที่ของเฮานี่เป็นพื้นที่ป่านะครับ เป็นป่าอนุรักษ์ ที่นี่ทางคณะกรรมการเพิ่นก็บ่มั่นใจว่า ระหว่างแผนที่ที่ออกมาสำรวจนี่มันสิ มีจริงบ่นะครับก็เลย เรื่องก็เลยยุติไปเลยนะครับซึ่งบางแปลงก็ยังบ่ออกสำรวจนี่ทางสำนักงานที่ดินเพิ่นก็ได้แจ้งให้ชาวบ้านผู้ที่ไปยื่นเรื่องแล้วก็ไปขอรับเงินคืน
ครับ อ๋อ ครับครับ
นี่เป็นป่าบ่เนี่ย
ป่าครับ
นี่เป็นป่าบ่เนี่ย
ตามกฎหมาย
อ๋อตอนนี้เป็นป่า
ป่าอุทยาน
ป่าอุทยานเป็นประกาศในปีใดครับ
ป่าสงวน
อุทยานนี่ของภูพะเยานี่253 30
พรบที่ดินออกมาปีใดครับ
พรบที่ดินผม
24
475
47 2497
2497
อันใดเกิดก่อน
กับปีกับสพเป็นพ่อครับ
โอ้ปัจจุบันป่าบ่ได้
เป็นบ่ได้จะ เดินนั้นแน่นอน
คือเขาบอกว่าเบิ่งเขาป่าคือป่า มันเป็นป่าแหละผมอยู่บ้านมาเป็นป่าเป็นหน้าเป็นหยังนะครับ
ว่า
หาการนี่แหละครับคือ
เขาอ้างว่าเป็นป่า
ธรรมดาครับก็เลย
เขาก็เส้นก็เส้นเนาะเขาไม่รู้จัก
ก็หยุดไปนะครับ จริงๆแล้วนะครับซึ่งผมก็ บ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อหนึ่งเทื่อเดียวนะครับ
ผมก็ใจนี่คือว่า
เกี่ยวกับที่ดินนี่เอาตลอดนะครับ
คือว่าเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเลยบ่ได้ก็คือบ่ได้บ่มีผู้ใดบ่มีพลัง
ครับ
ช่วยสนับสนุนเนาะ โอ้ผมมามื้อนี้ก็ที่ว่าเพราะได้ข่าวว่าเฮ็ดถึงแล้วบ่มีใครอยากได้ อยากได้อยู่แต่ว่า
บ่มี
พ่อ บ่มีใครได้แม้แต่ตำบลกกตูมเนี่ยยังบ่มีโฉนดสักแผ่นเลยแม่นบ่
บ่มีครับ
ต้องเฮ็ดแล้วก็ยังมาเป่าเงินคืนเนี่ยคนเลยเฮ็ดโลเนาะ
คือผมสิอันนี้ได้อผมจะอธิบายว่าท่านเป็นประธานท่านสามารถเอาเรื่องนี้ เขาในสภาเอื้อนผู้ใดว่า ถามอะไรเป็นหยังยังไงแก้ไขยังไงยังไงก็ได้ ประมาณนี้นะ ที่จริงอ่ะที่เอาเรื่องเขาที่มกราเนี่ยทำมารับเอาเรื่องเขาประชุมคณะในวันที่ว่า ว่าเนี่ยไปรับเรื่องอยู่
โคราช
โคราช
สระบุรีโคราช
สระบุรีเรื่องที่ดินกันแต่ที่เอาเขาพร้อมกัน ผมอยากให้พี่น้องเนี่ยนะที่สคหนึ่งอยู่ รวมร่วมกัน ทั้งหมดเนี่ย ได้คือ ที่ขอ แล้วมีเอกสารบ่ เอาเอกสารมานำ
จะกินเราบอก
รู้มันก็ไม่รู้แล้วมีคนเรา
อะไรเห็นอยู่ตำรวจ
คันมีนะคันมีคันมีคันมี
อันที่เป่าเงินคืนนะ
ที่ถ่ายเอกสารไว้แบบนี้ได้อยู่บ่
อันที่ผู้เอาเงินขึ้นมีบ่
ไม่ได้นะ
เห็นอยู่บ่
ผู้เอาเงินขึ้นมีบ่ผู้เอาเงิน
ไผยังบ่ไปขอเงินคืน
คอยนี่เป่าคืนแล้ว
ขอคืน
ถ้ายังไม่มีขอเงินคืนอ่ะรวบรวมมาจะให้กรมที่ดิน
เขาเพิ่มไปเอาเนาะ
จะเรียกให้กรมที่ดินไปออกให้ขัดข้องตรงไหนไปบอกถ้าเอาเงินคืนไม่เป็นไรขอใหม่ รวบรวมชื่อมา
คนที่ยังไม่ได้ไปทำเรื่องเบิกเงินคืนนะ
ไผบ่ขอเงินคืน
ขอโหลดเลย
คือ
มันมีหลาย
คนเป็นน้อย คนน้อยตู่ไป
เอาไม่ได้
คน